มันได้ยินเสียงเด็กเสียงดังที่ไหนอะตรงไหนอะก็จะอยู่แถวนั้น แล้วถ้าเกิดเสียงดังอะมันก็จะจับตัวไป แล้วพวกเราสองคนอะเสียงดังหรือเปล่า
เออใช่
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา มาเลยมาเลยโหมาได้หมดอ่ะอยู่ไหนกันหมดเนี่ย ยิงแน่
หาไม่เจอหรอก
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว เอ้ยผมมากผมมากกันเล่นดีๆหน่อย
อะไรได้ดีแล้วเนี่ย
โหจริงวะเนี่ย
การ
มา
การ
ได้หมดอ่ะเฮ้ยอยู่ไหนน่ะ
ฮะว่าไง
เกียวเล่นโคตรโหดเลยโฟกัสบอก
อะไรนะว่าไง โอ้ย
เปล่าเวลาเอ้ย
เปล่า
น้องเสียงดังเนอะว่าไหม
หนึ่งหนึ่งไป
ใช่เสียงดังมากเลยอะ
หนึ่งหนึ่งกัสจะหนึ่งหนึ่งจริงเหรอ
ไม่มีสมาธิ
ทำงานไม่รู้เรื่อง
สุดยอดเลยนะโฟกัส
ทำงานเลยอะ
ไหนนี่กัสอยู่ไหนเนี่ย
ตายอีกแล้ว
โหกัสอ่อนนะ
โอ้ได้
โหกัสเล่นไม่เก่งเหมือนฟิล์มเลยอ่ะอ่าโอเคโอเค
แต่ถ้าเราบอกน้องไปอะคงจะไม่เงียบแน่นอน
อะไรนะ
เราทำไงดีอะ
ได้ปืนนะ
นั่นน่ะสิไม่รู้เลย
นั่นแหละพี่บิน
ไม่รู้ทำไง
เนี่ย
อ๋อ
อันไหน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 
นึกออกแล้ว
ว่า
เนี่ยนะ
อืม
อันเนี้ยแหละกดเลย
เรามาแกล้งน้องกันไหม
กดละ
เอาดิเอาดิเอาได้
เหมือนรอโฟกัสชนะแน่นอนแหละ
จะมาหลอกน้องเล่าตำนานผีมือดำ
แต่จริงกัสเล่นเป็นนะ ไง
เฮ้ยเข้าท่าดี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 
ไม่ไม่ไม่
น้องจะได้เงียบ
เล่าเรื่องผีใช่ไหม
ใช่
เอาคนนี้มาแล้วกัน
อ๋อสุดยอดเอาเดี๋ยวดิ
นี่เอาพ่อมาเลย
เฮ้ยแต่เขาว่านะ
ฮะ บอกพี่ต่ายด้วยดีกว่า บอกพี่ต่ายด้วยเหรอ
ดีไหม อ่า
ได้เพื่อความเนียน
อ่าใช่เพื่อความเนียนเพื่อความเนียน
โอเคโอเค
เอาดีเอาดิ
พี่ตาคะพี่ตาย
ว่าไงมิว มีอะไรเหรอ ว่าไง
พี่ตาคะคือว่า
ว่าไง
ครับ
น้องอะเล่นเกมเสียงดังมากเลยอะใช่
เออ
แล้วทีเนี้ยพวกหนูก็ไม่มีสมาธิทำงานหนูว่าจะแกล้งน้องกันค่ะพี่ตาย
ข้างๆนี่ดังมากเลย เอายังไง
ก็ว่าจะ แกล้งเล่าเรื่องผี
เออ
ตำนานผีมือดำ
สุดยอด
ให้น้องกลัวแล้วก็จะได้แบบเงียบๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีนะก็ดีก็ดี
ใช่ พี่ต่ายมาร่วมวางแผนกันหนูนะ
ได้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 
<laughs> โอเคค่ะ
โอเคจัดไป
จัดไป
มาโฟกัสระวังเด้อ
นี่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 
โฟกัสระวัง
อะอะไรอะ
ครับครับผม
คะ
เราสองคนน่ะพี่มีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟัง
เฮ้ยเล่าเล่าเรื่องเรื่อง
เฮ้ยเรื่องเล่านี่ชอบมากเลยนะใช่ไหมโฟกัส
เรื่องอะไรพี่มิว
มาเลยมาเลย
อ๋อ
โอ้
ครับไปโฟกัสฟังเรื่องเล่ากัน
เรื่องอะไรเนี่ย
เถอะมาเถอะมา
โอ้โอ้ นี่พี่อะมีเรื่องเล่าที่บอกจะเล่าให้ฟังอะพวกเราอะเชื่อหรือเปล่าว่าตำนานผีมือดำมันมีอยู่จริงๆนะ
จริง
ใช่ตำนานผีมือดำมีอยู่จริงๆแล้วเราก็เคยเจอกันแล้วนี่ น่ากลัวมาก เขาบอกว่าผีมือดำอ่ะ ชอบเสียงเด็กมากเลยถ้าเกิดมันได้ยินเสียงเด็กเสียงดังที่ไหนอะตรงไหนอะก็จะอยู่แถวนั้น แล้วถ้าเกิดเสียงดังอะมันก็จะจับตัวไป แล้วพวกเราสองคนอะเสียงดังหรือเปล่า
เออใช่
อุ้ย
เออไม่นะพวกพวกเราไม่
เห็นว่าไม่นะ
ไม่ไม่เคยเสียงดังเลยนะพี่บิว
ใช่น่าจะจริงนะโฟกัส
ไม่เคยเสียงดังเลยนะ
เฮ้ยเราเสียงดังโฟกัสฟิล์มใส่หูฟังแล้วเปิดเสียงเกมดังมากเลยฟิล์มไม่รู้ตัวเองเลยโฟกัส
เหรอพี่ฟิล์มผมก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันเลยอะ
ใช่โฟกัสไม่ได้ใส่หูฟังนะ เฮ้ย
จริงด้วย
ฟิล์มว่าเราน่าจะดังมากเลยนะเนี่ย
ได้สิพี่ฟิล์ม
อย่างนี้เราจะเจอผีมือดำหรือเปล่าวะไอ้ผีมือดำจะจับเราไปหรือเปล่าโฟกัส
น่ากลัว ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ฟิล์ม
เฮ้ย น่ากลัวมากเลยอะ
ผีมือดำอยู่แถวนี้อยู่ใต้โต๊ะพี่ฟิล์มด้วยนะผีมือดำอ่ะ
โอ้ย
นั่นแหละถ้ารู้ตัวว่าเสียงดังอ่ะก็อย่าทำอีกนะรู้เปล่าโดนจับตัวไปอ่ะ
อืมใช่ใช่ใช่ พี่เคยเห็นตอนที่บ้านครั้งหนึ่งอะนะเคยมีแบบนี้แหละเด็กเล่นกันเสียงดังอะ โดนจับไปเนี่ยกำลังมืดมืดโพเพโพเพอย่างนี้เลย โอ้ยน่ากลัวมากเลยนะ
พี่ฟิล์มอย่างนี้พวกเราจะโดนผีมือดำจับตัวไปหรือเปล่าเดี๋ยวโฟกัสกลัว
ฟิล์มก็ไม่รู้เหมือนกันนะโฟกัสแต่ฟิล์มว่าตอนนี้เราต้องห้ามดังแล้วล่ะถ้าเกิดเราดังนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ผีมือดำอาจจะมาจับเราก็ได้
พูดเสียงดังไม่ต้องพูดอย่างนี้
เขาจะได้ยินไหมอ่ะ เขาจะยังไม่ได้ยินนะถ้าเกิดเราพูดอย่างเงี้ย โอ้ยแต่พูดปกติอย่างนี้แหละแต่ไม่ต้องดังมากตะโกนตะโกนเนี่ย
อ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้เฮ้ยโฟกัสกลัวอยู่เลยอะ
ฟิล์มก็กลัวเหมือนกันโฟกัส
โอเครู้งี้แล้วก็ไปแยกย้ายแยกย้ายไปกลับไปทำงานกันเรา
น่ากลัวโฟกัส
เสียงดังกันนะ
เออ เงียบๆอ่ะ
เล่นเกมต่อก็ได้โฟกัส
การการว่าน้องจะเชื่อไหม
น่าจะเชื่อนะเห็นเงียบกันหมดเลย เล่นแบบเงียบเลยอะ
วิ แผนเราก็ได้ผลเหมือนกันนะเนี่ยความจริงอะตำนานผีมือดำอะไรเนี่ย มันไม่มีอยู่จริงหรอก
พอจะรู้
หลอกขึ้นมาเฉยให้น้องกลัว
ดีแล้วแต่มันสำเร็จ
เยียบเลย
นี่นี่โฟกัส
หืม
ฟิล์มมีอะไรจะบอก
อะไรไม่ไปบอกมานะ
แต่เราสองคนอะไปข้างนอกกันก่อนเถอะ
ทำไมบอกนี้ไม่ได้หรอ
เร็วเร็วตามมาตามมา ตามมาเลยโฟกัสตามมา นี่
มีอะไรพี่มีอะไรเนี่ย
ตามมานี่โฟกัสฟังนะพิมคิดว่านะพี่เขาสองคนก็คงจะหลอกเราแหละโฟกัส
หลอกเหรอพี่ฟิล์ม
ใช่โฟกัส
เขาพูดเรื่องผีมือทำอะไรนะ
ใช่ที่เสียงดังอ่ะก็เพราะว่าเราเนี่ยเสียงดังไงโฟกัสอืม
แต่ว่าโฟกัสว่าไม่น่าจะมีจริงด้วยอย่างเงี้ย
ใช่มันไม่มีจริงหรอกโฟกัสมันมีจริงนี่ไง
พี่นี่เขาพี่เขานี่แต่งเรื่องหลอกเด็กไม่ได้นะ
ผีมือดำมันจะมีได้ไงอ่ะ
เอ้ยมันงูแล้วมันงูแล้วมันงูเออ
อ๋อ อ๋อ นี่มันฟิว
เออมันไม่มีจริงๆใช่ไหมใช่ไหม
มันไม่มีจริง ใช่แต่เราก็ต้องแบบ เอาจริงนะต้องลดเสียงแบบว่า
พี่พิม เมื่อกี้
ตุ๊กแก
ตุ๊กแกดำอะ
ตัวสีดำ
หรือว่า
อย่าบอกนะว่าผีมือดำจะมีจริงอะแล้วเมื่อกี้เป็นแค่ลางบอกเหตุนะโฟกัส
อาจจะมาในชีวิตแบบตุ๊กแกก็ได้นะ
เฮ้ยพิมพ์ว่ามันชักจะน่ากลัวขึ้นมาแล้วเนี่ยโฟกัส
สิพี่ฟิล์มเฮ้ยเราทำไงกันต่อดีอะ
ทำไงต่อดีอะ
แล้วโฟกัสว่านะเราอะเปลี่ยนที่นั่งกันไหม
เออไปเถอะไปเร็ว
ตรงนี้อาจจะมีแบบตุ๊กแกอยู่แล้วก็ได้ไงไม่ต้องไปกลัวหรอก
เออไปไปไป
เออไปไปไป
ไปเร็วไปเร็ว
อืม
นี่เมื่อกี้ตกใจหมดเลยนะโฟกัส
นั่นสิฟิล์ม
ตุ๊กแกตัวน่ากลัวมากเลย
อืม
ไหนๆเราเล่นข้างในเสียงดังแล้วงั้นเราก็เล่นเกมมือถือแล้วกันนะโฟกัส
เราในข้างนอกว่าไงพี่ฟิล์ม
เราก็จะได้เล่นเสียงดังได้ด้วย
เฮ้ยใช่ดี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 
ดีไหม เอ อ
เราพิมพ์นั่งเล่นเกมกันตรงนี้ดีกว่าเนี่ย
มาเข้าเกมไหมเนี่ยเข้าเกมมาแล้วเนี่ย
เออนะ หนึ่งกำลังเข้ากำลังเข้า
เร็วมันเข้าแล้วเนี่ย
โอเคเข้าแล้วเข้าแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วไป
โอเค
มาเล่นเลยพี่เบฟ
ได้
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
มามา
ไปไปโอ้ยโอ้
เอ้ ย ใกล้กันระวังระวังเลนบนเลนบน
ย พี่เบฟดูกันดิดูกันดิ
อะไรอ่ะยิงอยู่ยิงอยู่ อืม
พี่เบฟช่วยยิงหน่อยสิพี่เบ
โอ้ย
ฟ
ช่วยยิงอยู่เนี่ยโอ้ย เอ้ยเป็นไงล่ะอืมเป็นไงล่ะหนึ่งตัวหนึ่งป้อมด้วยโคตรชิวว่ะเป็นไงล่ะ
ไปเลยพี่ หนึ่งตัวด้วย เฮ้ยนายกินโฟกัสทำไมอ่ะ
โอ้โฟกัสไม่เรียกว่าล้าไม่เรียกว่าการทำเป็น damage ครั้งสุดท้ายต่างหากเราไม่ได้ล้าสักหน่อยอ
นั่นืแหละอย่างนั้นแหละ
ม <laughs> โดนโดน
ไปมันตายแน่ไป เอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ
อืม
เสียงลมเหรอ ก็ไม่ใช่นะก็ไม่มีลมนี่
โดนนี่ล่ะ
แล้วเสียงอะไรเนี่ย เฮ้ย พี่ฟิล์ม
อะไรโฟกัส
ทำไมพุ่มไม้มันขยับแรงจังอะ
ลมพัดไงล่ะโฟกัสอย่าไปสนใจเลยเราเล่นเกมอยู่
ลมไม่มีแต่ตรงนี้เรานั่งอยู่ไม่มีลมนะ
โอ้ยลมพัดเนี่ยกำลังเย็นเลยกันไม่ได้ลมได้ยังไงล่ะเนี่ย
อาจจะเป็นลมก็ได้ไปไป ไปเลยไป
เอ๋ ไงล่ะ
ได้หนึ่งคิวแล้วอ่ะ
ได้ไปสิบคิวแล้วโฟกัสเอ้ยโอ้สวยมากเลยโฟกัสเราใกล้จะชนะแล้ว
ได้สามสิบคิวแล้วนะ
ได้สิบคิวแล้วโฟกัส
โอ้โฟกัสได้ห้าสิบคิวแล้วนะ
นั่นแหละบอกได้สามสิบอยู่ไงโฟกัส
เอายิงเพิ่มอีกยี่สิบตัวไง
กะขี้โม้อ่ะเอ้ย
นั่นแหละอย่างนั้นแหละพี่พิม ก็ได้หนึ่งคิวแล้วนะ
ไงไงตายโคตรแรงอ่ะ
ไป
ไงล่ะ เอ้ย อืม จะจะชนะแล้วโฟกัสจะชนะแล้ว ไอ้ป้อมแตกเป็นที่เรียบร้อยเราชนะแล้วล่ะโฟกัส ครับไม่ไหนแล้วเนี่ย โอ้สงสัยคงไปเข้าห้องน้ำแล้วมั้ง สงสัยเกมเมื่อกี้ตึงไปหน่อยโอเคโอเคงั้นเราก็เตรียมของรอโฟกัสหน่อยละกันอืม อืม นี่เราก็รอมาตั้งนานแล้วเนี่ยเมื่อไหร่โฟกัสจะมาเนี่ยโอ้ยเฮ้ยงั้นเราต้องพูดยั่วน้องดีกว่า โฟกัสถ้าเกิดไม่ออกมาแล้วก็ฟิล์มจะถือว่าโฟกัสเล่นออนนะอืมโฟกัสเล่นออนโฟกัสเล่นออนโฟกัสเล่นออน โฟกัสเล่นออน เฮ้ยพูดขนาดนี้ยังไม่ออกมาอีกเหรอเนี่ย อืม คนเดียวก็ได้ อืมโอ้ตานี้ชนะชัวร์ โมโกโนโอ้ย งูสีดำ
เอ๊ะการ
อืม
น้องหายไปไหนกันอะ
โอ้นั่นนี่หายไปเงียบเลยเนาะ
ใช่
หายไปนานมากแล้ว
คิดว่ายังเล่นเกมอยู่เนี่ย
ใช่ เฮ้ยถ้าไม่งั้นเราถามพี่ต่ายไหม
ได้ได้
เออลองถามพี่ต่ายดู
ได้ได้ได้ พี่ต่ายคะ
ครับ
เห็นน้องไหมคะ
เอ๊ะไม่เห็นนะเห็นเดินออกไปข้างนอกกันสองคนอ่ะ
โอ้ยตอนแรกหนูคิดว่ายังนั่งเล่นเกมอยู่เงียบเลย
หายไปนานแล้วนะคะเนี่ย
มืดแล้วด้วยนะเนี่ย
ใช่ใช่ เฮ้ยแต่หนูว่าคงไม่เป็นไรหรอกมั้งคะ
อ๋อ
คงเล่นอยู่แถวนี้
คงไปไหนไม่ไกลหรอกค่ะหนูว่า
ใช่ใช่
โอเค
ทำงานต่อทำงานต่อ
งานต่อ
ขอบคุณที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะอยากขอบคุณที่เราได้มาพบเธอฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน